ตาพา อา Let think.
มออะไร โอเค
โอเคได้แล้ว ตาพา อา มา สาลา
ตาพาอามาสาลา โอเค เก่งครับ และนี้อะไรครับ
อาช่วยตา
ไม่ ไม่ใช่
over my cup
แวะ ไม่ต้องอ่าน ไม่ใช่ดูจากรูปหรอกอาอะไร
เป็นอะไร
ทอทหารสระอา
ชาลาลีปูจี โอเคทายาบนตาขา
ไม่ใช่ ชอช้าง
ชาลาลี
เอาคำเดียวที่อ่าน
ปี
ชอช้างสระอา ชออา
ชาอา
โอเค ขออา
ขา
แล้วอะไรต่อ
ป๋า
ฮะ
ป๋า
ตอเต่า
เตา
สระอา
เตา เป็นอะไรไหนอีก
ก็อันไม่มองแล้วอันจะรู้ได้ไง
อันนี้เป็นอะไร
ตอเต่าสระอา อ่านยังไง
เตาเอาเตา
ตอ ตออา
เตา เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรมันมี